ช่วง Better to Know.
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สอง ของ Rama Square นะคะ แน่นอนวันศุกร์แบบนี้คุณผู้ชมค่ะแนนจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของดนตรีเพราะๆที่จะมีส่วนในช่วงของการขัดเกลาแล้วก็ขัดกล่อมจิตใจของเรา ให้เรานั้นมีความสุขนะคะ เมื่อเรามีความสุขร่างกายของเราก็จะหลั่งสารเคมีที่ทำให้เรานั้นสดชื่นสดใสและก็แข็งแรงด้วย วันนี้ยังคงเกาะติดเรื่องราวดีๆจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนั่นก็คือเปียโน เราตามกันมาหลาย ๆ สัปดาห์แล้วนะคะว่าเปียโนเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างจินตนาการทำให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ หลายคนได้ดูแล้วก็ได้ฟังเสียงเปียโนจากสกู๊ปของเราแล้ว รู้สึกว่าเฮ้ยมีแรงบันดาลใจอยากจะลองหัดเล่นเปียโนกับเขาบ้าง แต่การนั่งหรือว่าฝึกเล่นแล้วก็เรียนดนตรีในยุคโควิด สิบเก้า ที่จะต้องมีการใกล้ชิดกับอาจารย์หรือว่าคุณครูเนี่ยมันจะปลอดภัยได้แค่ไหน เราจะมีความมั่นใจได้ขนาดไหน ไปติดตามกันในสกู๊ปช่วงนี้กับ Healthy Melody ค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่วง Healthy Melody ครับ ก็เราได้เรียนรู้หลายอาทิตย์แล้วนะครับ เรื่องประโยชน์ของการเล่นดนตรี ประโยชน์ของการเล่นเปียโนนะครับ แล้วก็รู้เรื่องประวัติศาสตร์นิดหน่อยนะครับ ว่าทำไมเปียโนถึงเรียกว่าเปียโนนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราอยากจะ เข้ามาศึกษาต่อเพิ่มเติมฮะมาเรียนรู้เพิ่มเติมว่า เอ๊ะแล้วช่วงนี้ที่มีโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงใช้ชีวิต New Normal เนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าแน่นอนเนาะการเรียนการสอนต้องเป็นการเรียนการสอนแบบตัวต่อตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องนั่งใกล้ชิดครูแล้วการใกล้ชิดเนี่ยต้องนั่งใกล้ชิดกันขนาดไหน เราจำเป็นต้องมีระยะห่าง ซ้อมเอ่อทำ social distancing ยังไง อยู่ต่อหนึ่งคนสี่ตารางเมตรยังไงอะไรแบบนี้ครับ ก็วันนี้เนี่ยครับก็คิดว่าน่าจะได้คุยกันเรื่องเหล่านี้นะครับ แล้วก็เรื่องสุขภาพด้วยความพร้อมของการเรียนเปียโนว่า ถ้าจะให้อยู่ในยุคโควิด สิบเก้า เนี่ย สุขภาพที่พร้อมเป็นยังไงได้บ้างครับ เดี๋ยวอยากให้อาจารย์ดรประวัชชัยนะครับ ช่วยเล่าให้เราฟังนิดนึงว่าช่วงนี้ครับการปรับตัวเป็นยังไงบ้างกับการเรียนการสอนเปียโนครับ
อย่างที่อาจารย์ณรงค์ได้กล่าวนี่ตรงตรงมากเลยครับ เพราะว่าช่วงแรกๆก่อนที่ระบาดหนักนะครับ ก็เรามีการเรียนการสอนยังยังเจอกันตัวต่อตัวอยู่ แต่ว่าเราต้องรักษาระยะห่างก็คือเด็กนักเรียนก็ใส่หน้ากากครูผู้สอนใส่หน้ากากหรือว่า face shield ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็การการที่เด็กนั่งบนเปียโน แล้วก็ปกติเนี่ยครับถ้าไม่มีโรคระบาดเราจะนั่งใกล้กันเลย เพราะว่าเราต้องดูสังเกต นิ้วสังเกตแขนสังเกตเท้าที่เหยียบ pedal สังเกตท่าทางเสียงต่างๆนะครับแต่พอมาเริ่มห่างขึ้นเนี่ยเราต้องเว้นระยะห่าง ดังนั้นเนี่ย สิ่งสิ่งสิ่งที่ผู้สอนผู้เรียนพึงระวังก็คือว่าก็ก็ห้ามนั่งใกล้กันแล้วก็ป้องกันอย่างที่ที่เขาบอกบางบางคนนะครับเพราะด้วยความที่เราใส่แมสด้วยใส่ face shield ด้วยแล้วเจอด้วยกันเราก็มีระยะห่างเวลาพูดอะไรบางอย่างเด็กอาจจะยินไม่ชัดนะครับก็บางคนก็จะใช้ ลำโพงเล็กๆช่วยเพราะว่าเพราะว่าเวลาพูดเนี่ยเด็กที่นั่งเพราะห่างกัน สองถึงสาม เมตร สิ่งบางอย่างเด็กจะไม่ได้ยินผ่านหน้ากากเท่าไหร่ใช่ครับก็เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่ง
ครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยครับผมว่าโควิด สิบเก้า เป็นอะไรที่เปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนของดนตรีไปเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นที่มหิดลเนี่ยนะครับ เรามีสาขาที่อยู่ตามห้างสรรพสินค้าด้วย ไม่ว่าจะเป็นที่พารากอนหรือว่าที่ซีคอนทั้งบางแคแล้วก็ซีคอนศรีนครินทร์เนี่ยนะครับ อย่างหนึ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือทำฉากพลาสติก เพื่อกั้นไม่ให้ครูกับนักเรียนอยู่ใกล้กันมากจนเกินไปครับแล้วตอนแรกเนี่ยเราก็กังวลมากเลยครับว่าโอ้โหพอหลังจาก pandemic เกิดขึ้นนะ เด็กนักเรียนจะกลับมาเรียนไหมปรากฏว่าการที่เด็กอยู่บ้านนานๆนะครับ กลายเป็นว่าพ่อแม่อยากให้ลูกกลับมาเรียนมาก ตอนนี้นะทุกสาขาของเราเนี่ยครับพ่อแม่ส่งลูกกลับมาเรียนขึ้น มีคน walk in เข้ามาสมัครเรียนมากขึ้น ซึ่งผมว่าอันนี้มันก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนนะว่าคนอยากจะกลับเข้ามาอยู่ในสังคมมากขึ้นละ คนอยากกลับเข้ามาทำชีวิต ประจำวันนะครับ กิจวัตรประจำวันได้อย่างเหมือนเดิมละ ตอนนี้ถ้าอีกแง่มุมหนึ่งอะครับ สมมุติว่าเราอยากเตรียมตัวนะว่า ถ้ามีโรคระบาดอีกครั้งหนึ่งเราจะทำยังไงได้บ้าง แน่นอนครับ เราเรียนเราสอนออนไลน์ใช่ไหม แล้วก็การเรียนการสอนออนไลน์ก็ใช้เป็นตัวแทนในช่วงนี้นะครับ อยากให้อาจารย์ประวัติชัยช่วยเล่าให้ฟังครับว่าการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ เราเตรียมตัวยังไง มีอะไรบ้างที่เราต้องระวัง เช่นในแง่ของสุขภาพของผู้สอนเองหรือผู้เรียนนะครับ
ครับก็ก็เอ่อเดี๋ยวจะเน้นไปทางของสุขภาพครูผู้สอนนะครับเพราะว่าอย่างตัวเองอย่างตัวเองเนี่ยก็ประสบมาด้วยตัวเองนะครับก็เป็นคนที่ไม่มีความรู้ด้านเทคโนโลยีเลยนะครับแต่พอโควิด สิบเก้า ทำให้เราปรับตัวแล้วก็เรียนรู้แล้วก็สุดท้ายก็สอนออนไลน์ได้นะครับซึ่งจริงๆไม่ยากมากไม่ยากเลยก็คือจะมีอุปกรณ์ก็มีคอมพิวเตอร์หรือไม่ก็ iPad แล้วก็หรือ iPhone นะครับแล้วก็อาจจะมีไมโครโฟนนะครับแล้วก็ลำโพงทั่วไปทีนี้เนี่ย ผมจะแบ่งเป็นสามด้านนี้ก็คือว่าด้านแรกคือทางด้านของ ร่างกายนะครับคือการสอนออนไลน์อ่ะ อาจารย์นงก็สอนออนไลน์เหมือนกันอาจารย์นงก็ทราบเหมือนกันคือคือ การตั้งมุมกล้องนะครับเราเราข้อคิดที่สำคัญคือเราต้องทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดว่าอย่าลืมว่าการสอนออนไลน์คือไม่ใช่รายการทีวีรายการทีวีคือทุกคนจะต้องตั้งกล้องในมุมที่ตัวเองดูดีที่สุดนะครับแล้วก็ฝืนยิ้มไปนานสวยแล้วก็ทำให้สิ่งพวกนี้ครับมันเอฟเฟกต์มีผลกระทบทำให้ร่างกายมันไม่อยู่ใน position ที่เป็นธรรมชาติอย่างที่เกริ่นไปเมื่อเทปที่แล้วนะครับก็เราก็ต้องนั่งหลังตรงเพราะบางทีนั่งหลังตรงแต่มุมกล้องไม่ได้ บางคนครูผู้สอนก็จะ ก้มหลังอย่างนี้เพื่อที่จะให้มุมกล้องได้สวยๆจริงๆอันนี้เป็นเรื่องรองนะครับก็ขอให้คำนึงถึงเรื่องสรีระการนั่งที่ถูกต้องก่อนนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่า อ่าการการที่เราใช้เป็นเป็นเป็นเหมือนผ่านเทคโนโลยีเนะครับ ร่างกายที่อย่างอย่างเช่นเวลาเราสาธิตการเล่นข้อมือให้เด็กอะครับเราต้องหามุมสาธิตที่เราธรรมชาติเพราะว่า อย่างอย่างเป็นไอเดียเดียวกันบางคนจะให้มุมกล้องให้เด็กดูดีที่สุดแต่ว่าการสาธิตของเราทำให้ข้อมือเราผิดเพี้ยนไปก็จะเกิดการบาดเจ็บต่อร่างกายของครูผู้สอนได้นะครับหรือถึงของนักเรียนเองก็ตามเพราะผมจะบอกเด็กเสมอว่า วางตรงไหนก็ได้ให้เห็นให้ให้เห็นได้ชัดไม่จำเป็นต้องสวยไม่จำเป็นต้องดูดีก็คือให้มันเห็นเป็นมุมธรรมชาติที่สุดใช่ครับ
อืม
ส่วนอีกอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องการใช้เสียงอันนี้สำคัญมากเพราะว่า เวลาเราพูดปกตินะครับผมพูดกับอาจารย์ผมใช้แรงเท่านี้ ค่อนข้างที่จะสบายแต่เวลาเราสอนออนไลน์สิ่งหนึ่งที่คนคาดคิดไม่ถึงก็คือว่าเราต้องมีการมันจะใช้เสียงออกมาดังขึ้นกว่าปกติโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้ต้องมีสติเตือนตัวเองตลอดเวลาว่าให้ใช้ระดับเสียงที่ปกติเพราะว่าสอนออนไลน์มันจะสอนไปเรื่อยๆโดยที่เราอยู่กับโต๊ะกับคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะไม่มีเวลาที่เราจะแบบว่าเอ้ยไปเดินเปลี่ยนห้องเปลี่ยนเปลี่ยนนักเรียนใช่ไหมครับมันก็จะมีความเสี่ยงต่อการที่พูดยาว ไปได้นานๆเรื่อยๆทำให้เสียงเนี่ยอาจจะมีปัญหาด้านด้านการเจ็บคอได้แล้วก็ สุดก็คือสุดท้ายคือเวลาอยู่ออนไลน์นานๆนะครับอาจารย์เราอยู่ในห้องแอร์เราสอนกันมากๆเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องเดินไปข้างนอกสถานที่อยู่ข้างในตลอดดังนั้นการดื่มน้ำของเราเนี่ยจะน้อยลงโดยอัตโนมัติผมก็ประสบด้วยตัวเองคือว่าคือเราจะไม่รู้สึกหิวน้ำแต่เราจะมารู้สึกอีกทีตอนที่เราเจ็บคอไปแล้วตอนที่เรามีสุขภาพร่างกายที่มันไม่ดีไปแล้วใช่ครับนี่ก็หลักๆง่ายๆ
ครับก็จริงๆแล้วผมว่าหลายๆคนนะครับที่เป็นครูสอนดนตรีนะได้ปรับตัวเองแล้วในการสอนออนไลน์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับที่เอ่อทางยุโรปนะครับทางเยอรมนีก็มีงานวิจัยว่าการสอนออนไลน์เนี่ยความจริงแล้วมีข้อดีนะตรงที่ว่าเขาสามารถเห็นนักเรียนได้ใกล้ชิดขึ้นแบบที่เขาไม่สามารถทำได้เวลาที่เราเจอกันตัวจริงใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นเราไม่สามารถมองไปที่นิ้วของนักเรียนได้ใกล้ขนาดนั้นเวลาที่เราเจอเขาในตัวจริงไม่งั้นเนี่ยในแง่ของการวิเคราะห์กล้ามเนื้อเนี่ยครับเขาสามารถดูได้เยอะขึ้นแต่ว่าข้อเสียของการเรียนออนไลน์ก็คือพอเราไม่ได้เจอกันใช่ไหมครับเราจะไม่เห็นภาพกว้างเราจะไม่เห็นนักเรียนที่นั่งทั้งตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำแบบนั้นเนี่ยครับอาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยครับไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาเกร็งไหล่หรือเปล่าเท้าเขาถูกไหมอะไรแบบนี้ครับซึ่งจริงๆอย่างที่บอกครับเหรียญมีสองด้านเสมอฮะก็การเรียนออนไลน์ก็ดีถ้าเราใช้ควบคู่กันไปกับการเรียนด้วยตัวเองแล้วก็เจอกันนะครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าก็เป็นข้อคิดดีๆนะครับครูที่เริ่มสอนออนไลน์อยากให้ลองเช็คตัวเองนะว่า เรายังมีสุขภาพดีอยู่ไหมนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตัวได้ถูกสุขลักษณะไหม แล้วนักเรียนเป็นยังไงบ้าง จะได้ให้ข้อคิดกับนักเรียนได้บ้างนะครับ วันนี้ผมว่าเราได้ประโยชน์มากพอสมควรเลยนะครับ ก็อยากฝากไว้กับทุกคนนะครับว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยครับ การเล่นดนตรีการฟังดนตรีเนี่ยครับมันให้สุขภาพที่ดีกับเราแน่นอนนะครับ อยากให้ทุกคนลองฝึกลองฟังลองเล่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องนานครับ วันละ ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีเนี่ยชีวิตเราก็ดีขึ้นได้แล้วนะครับ ก็วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
ช่วง Better to Know.
ก็เรียกได้ว่าทุกๆกิจกรรมในยุคนี้เนี่ยนะคะ เราก็ต้องมีการปรับตัวค่ะ คือเราใช้ชีวิตตามปกติได้แต่เป็นปกติแบบวิถีใหม่หรือว่า New Normal นั่นเอง ไม่ว่าคุณจะไปเรียนดนตรีชนิดไหนก็รู้จักป้องกันตัวเองไว้ เราก็ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ได้เช่นกันนะคะ เอาละค่ะ เราจะพักกันอีกแป๊บเดียวเท่านั้น ช่วงหน้ามาแน่นอน กับผู้ก่อตั้งมูลนิธิบ้านนกขมิ้นแห่งนี้ คุณครูออสจะมาพูดคุยกับเราในช่วงจิตคิดบวกช่วงหน้าค่ะ